ก็เขามีสิทธิ์ของเขาเราพูดอะไรไม่ได้ของเอเชียระดับเอเชียเราไม่จะพูดถึงเราจะพูดถึงโอลิมปิกใช่ไหมเออ up to you เอาไปไหนก็เอาไปเลย แต่ของเขา original Thailand ก็ number one อยู่แล้ว อย่าไปฟังอย่าด้วย คิกอย่างเดียว
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนมวย วันนี้ฮอตคอมเมนต์จะพาไปดูคอมเมนต์แฟนๆกุนขแมร์หลังได้เห็นคลิปคำสัมภาษณ์ของพี่บัวขาว บางคำบางคอมเมนต์นี่หยาบมากๆ ผมต้องขออนุญาตเรียบเรียงให้ใหม่นะครับ เพราะเดี๋ยวหัวจะร้อนกันไปหมด โดยคอมเมนต์ที่ผมหามาในวันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากเพจของชาวกัมพูชานะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เตะปากเย่
ทัศนคติของนักมวยระดับประเทศของประเทศไทยโคตรห่วยแตก แสดงให้เห็นถึงเรื่องศีลธรรมของคนไทยทั้งชาติ วัฒนธรรมค่อยๆลดลงสู่สุคติประเทศไทย ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าโกรธก็พอ ดูท่าทางและคำพูดก็รู้ว่าเขาโกรธแต่ทำอะไรไม่ได้ อย่าไปแคร์คำพูดเขา ยังไงมันก็เป็นของเรา คอมเมนต์ต่อมาฮะ เขาจ้างแกมาโจมตีศิลปะป้องกันตัวของเขมร โจมตีชาติเขมร จริงๆแล้วบรรพบุรุษของแกก็มีเลือดเขมรนะ แต่แกทรยศบรรพบุรุษ แกเป็นคนชาติไหน เขมรไม่สนใจแกหรอก ไม่ได้ช่วยชาวเขมร ขอขยายความคอมเมนต์นี้นะฮะ เพราะเคยมีดราม่าช่วงหนึ่งที่ชาวกัมพูชาไปด่าบัวขาวว่าลืมกำพืช คือเขาพยายามจะเคลมบัวขาวไปเป็นคนเขมรเลยด้วยซ้ำครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคอมเมนต์ไหนที่หยาบมากๆผมจะพยายามเรียบเรียงคำพูดให้ใหม่นะฮะ คอมเมนต์ต่อมาครับ นั่นคือความภูมิใจและหรือ มวยไทยโกโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเคยสนับสนุนเขา แต่ตอนนี้ฉันไม่อยากได้ยินชื่อแล้ว เลิกทำข่าวของเขา เสียดายจัง คุณคิดว่าพวกเขารักและหวงแหนคุณอย่างแท้จริงหรือ คุณถูกหลอกลวง หลอกใช้ แล้วยังไม่รู้ตัว อุ๊ย ลืมบอก วันใดที่คุณไร้ค่าที่จะใช้ คุณคือคนที่ต้องระวังและถูกลบออกไปโดยไม่เกรงใจ และวันนั้นคุณจะเป็นคนที่เหงาที่สุด สำหรับฉัน คนที่ลืมชาติกำเนิด ทรยศอุดมการณ์ ขายจิตสำนึก เหมือนแกไม่มีค่าพอที่จะให้คนเขมรนับถือ หรืออยากอยู่ในสายเลือดพลาสติกกับเขา อย่ายอมรับและอย่าเอาความอับอายมาสู่ชาติ คอมเมนต์ต่อมาครับ โม้ไปเลยให้เต็มที่ ทุกคนที่นี่ชอบสนับสนุนละครไทยอยู่แล้ว รู้ไว้ คอมเมนต์ต่อมา ทำเหมือนคุณเป็นคนเดียวที่สามารถใช้กำลังได้ในการตัดสินปัญหา เรามีนักสู้เก่งๆมากมาย คุณกล้ารับคำท้าของพวกเขาหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาครับ แกคือคนเขมรที่เราไม่ต้อนรับ อย่ามาเหยียบแผ่นดินนี้ คอมเมนต์ต่อมาฮะ ท่าทางและคำพูดของเขาเหมือนคนขี้ยา สปอนเซอร์มวยในประเทศเราทุกวันนี้เกือบ 50% คือสินค้าไทย ประเทศของเราไปทำงานประเทศอื่นหลายล้านคน บางคนผิดกฎหมาย บางคนถูกกฎหมาย ยากมากที่จะต่อกลับพวกเขา ถ้าคุณต้องการอิสรภาพ คุณต้องเข้มแข็งก่อน โปรดคิดถึงชาวเขมรที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย คุณกำลังทำให้ประชาชนชาวเขมรมีความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ ยากที่จะทำงานในประเทศไทย โปรดปล่อยให้บัวขาวได้ก้าวเดินต่อไป เขามีทุกอย่างไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนเขมร เขาแค่เป็นคนกัมพูชาที่มีสัญชาติไทย โปรดให้ความสำคัญกับนักสู้เขมรของเรา ในการส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ ถ้าเราไม่อยากเจ็บปวดกับสิ่งเหล่านี้จริงๆ เมื่อก่อนถ้าผู้ใหญ่เชียร์กันขนาดนี้ ส่งเสริมวงการมวยกันแบบนี้ นักกีฬาเขมรเราก็คงไม่แพ้ชาติไทยหรอก อย่าทำอะไรเพื่อเอาหน้าเอาตา และใช้โอกาสเพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเอง โอเคสำหรับคอมเมนต์วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะบางคอมเมนต์ก็เป็นคอมเมนต์สั้นๆ หรือบางคอมเมนต์ผมก็ไม่สามารถเรียบเรียงได้จริงๆ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกยอดไลค์ เป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆเลยครับ และสำหรับคนที่ต้องการอยากจะสนับสนุนช่องเรา สามารถทำได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยครับ และในคลิปต่อไปเราจะทำการขึ้นชื่อขอบคุณ ถ้าไม่ขึ้นก็แปลว่าไม่มีคนโอนนะครับ